ครับ สวัสดีครับกับไร่ธนาทิพย์นะครับ วันนี้วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกสาม วันนี้ก็ พามาแวะดูนะครับว่าโกโก้ลูกผสมชุมพรนะครับ ของเรานะครับมันมันดกไหมนะครับเนี่ยนะครับผมจะมาพามาดูนะครับ นี่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูจากโคนต้นนะครับของ โกโก้ไร่ธนาทิพย์เองนะครับก็จะมี นะครับจากโคนต้น ก็จะติดมาเรื่อยนะครับเรื่อยเรื่อยนะครับ ก็จะติดเรื่อยๆอย่างนี้สังเกตดูนะครับลูกเล็กๆค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแล้วก็มีลูกใหญ่เป็นรุ่นๆนะครับ นะครับออกไป นะครับ นู่นนะครับ เนี่ยเหมือนกิ่งนี้นะครับดูแต่ละกิ่งสังเกตจากกิ่งนี้ ไล่ไปนะครับ ไล่ไป มีลูกใหญ่ ติดไปนะครับแล้วก็ยาวลงไปเลยนะครับ โน่นนะครับถึงปลายกิ่งนะครับโน่นนะครับนี่คือการติดของโกโก้นะครับ นี่คือลูกผสมชุมพรนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับดูความ ดกของเขานะครับ นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับผมนะครับก็ โอเคนะครับลูกผสมชุมพรแข็งแรงนะครับแข็งแรง แล้วก็ปลูกได้ดีเหมาะนะครับกับ บ้านเราได้ดีมากเลยครับ การ ให้ลูกให้ผลก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับ นี่นะครับ มีแต่ลูกเล็กๆนะครับรุ่น กำลังเนี่ยครับ มีใบทุกกิ่งเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ หาดูนะครับนะครับตรงนี้ก็กิ่งข้างล่าง แต่ นะครับเนี่ย นี่คือลูกโกโก้นะครับ ดูนะครับ โน่นนะครับกิ่งโน้นก็ถึง ปลายยอดไปเลยนะครับดูลูก ครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับน้ำ หลักๆก็คือน้ำนะครับ ถ้าน้ำดีนะครับผลที่ได้นะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่แหละนะครับคือปัจจัยเพราะว่าโกโก้ เขาต้องอาศัยความชื้นสัมผัสด้วยนะครับ น้ำดีความชื้นสัมผัสดีนะครับ ลูกก็จะออกมาไม่ขาดต้นนะครับ นะครับ นะครับถึงปลายยอดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ความ ดกการติดลูกของลูกผสมชุมพรนะครับมันมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับไร่ธนาทิพย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ